สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรามาลงพื้นที่แปลงสาธิตเกษตรพอเพียงองค์การบริหารส่วนตำบลละงูเราไปกันเลยค่ะ
I think I might be hooked on you.
แหล่งการเรียนรู้ที่หนึ่ง การเลี้ยงไส้เดือนในกะละมัง
ทางกองส่งเสริมการเกษตรได้มีการเลี้ยงไส้เดือนดินในกะละมัง ซึ่งไส้เดือนที่นำมาเลี้ยงเป็นสายพันธุ์แอฟกัน ไนท์ครอเลอร์ เป็นไส้เดือนดินสายพันธุ์ในเขตร้อน ซึ่งจะชอบอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อน อาศัยอยู่บริเวณผิวดินกินเศษซาก อินทรีย์วัตถุที่เน่าสลายเป็นอาหาร
ไม่ถึงว่าเป็น วัตถุดิบหลักในการเลี้ยง ผมไม่มีอะไรมาแค่มีแค่ใจเขี้ยวหัว มักตั้งไว้สัก สองคืนเสร็จแล้วก็มาหยกตั้งไว้มันมันมาด แล้วก็มาใส่ในกะละมังเนี่ยประมาณครึ่ง แต่พิเศษตรงของอบตที่นี้นะของของเราที่ดูแลอยู่ จะใช้ในแดงเป็นส่วนผสม ในการเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็มาใส่ในแดงแล้วก็ปั่นไส้เดือน ที่มีไว้แล้ว ไอ้ โลนึงปกติแล้วก็จะได้ประมาณ สามกะละมังหรือสี่กะละมัง
ต่อไปเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่สอง การเลี้ยงแหนแดง
ทางกองส่งเสริมการเกษตร อบต.ละงู ได้มีการเลี้ยงแหนแดง ซึ่งแหนแดงนั้นจัดเป็นพืชน้ำตระกูลเฟิร์น นำมาใส่นาข้าวช่วยเพิ่มไนโตรเจนและควบคุมวัชพืช หรือนำไปใช้เป็นอาหารและนำไปผสมกับไส้เดือน หรือตากแห้งแล้วผสมดินใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพได้
แหล่งการเรียนรู้ที่สาม การปลูกเมลอนในโรงเรือน
คือเมลอนที่อบตได้มีการเพาะพันธุ์นะครับผม
แล้วก็ที่จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้ชาวบ้านนะคะ ได้เข้ามาศึกษาพืชพันธุ์นะคะ ของอบตนะคะ และก็ชาวบ้านคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถเอาพันธุ์ไปเพาะปลูกที่บ้านได้เลยค่ะ นี่
Wanna go come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be. Oh, we were meant to be.
แหล่งการเรียนรู้ที่สี่ การทำแปลงนาสาธิต
และต่อมานะคะเรามาชมแปลงนาสาธิตกันเลยค่ะ หนึ่งหนึ่งปีนี้เก็บผลผลิตได้กี่ครั้งคะ
หนึ่งปีนี้เยอะที่เราทำครับเยอะเหมือนว่าเลยถ้าเรามีน้ำมีอะไรหน้าปิ้งหน้าปังเหมือนกับเขาทำได้นะครับ
ค่ะ
ครับ แต่แต่แต่นี่คือคือสาธิตให้ให้ไว้เขามาเล่เฉยๆครับ
นาสาธิตมันมันเป็นมันเป็นโครงการของไอ้นันกันไหมอะของโลกาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
คือโครงการนาสาธิตใช่ไหมโครงการในพระราชดำริใช่ไหม
ใช่ครับ เหมือนว่าแล้วเนี่ยนี่ ต้นหมากออกมาจากดอกกาวต่างกัน
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงครับ เนี่ย
แต่คือโครงการนาสาธิตนี่ลักๆมันมัน มันช่วยอะไรอ่ะมันช่วยในเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ถึงว่า
การการเป็นอยู่ของเราคือหนึ่งเราปลอดสารพิษแน่นอนเราทำเองไงเราไม่ได้เสือข้าวเราไม่ได้อะไร
แล้วก็มันมันแบบส่งผลในแบบว่า
เหมือน
ชาวบ้านมีรายได้และแบบนี้กันไหมอ่ะบัวขาว
มี อ่าครับมีมี
ไปขาย
อ่าครับเหมือนว่าถ้าว่าเรามีพื้นที่เยอะๆใช่ไหมการเราส่วนหนึ่งเราไว้กินส่วนหนึ่งเราไว้จำหน่ายได้ครับ ซึ่งการพอพอพอในในใน
แหล่งการเรียนรู้ที่ ห้า การเลี้ยงหอยขมในกระชัง
การเลี้ยงหอยขมในกระชัง เป็นวิธีการเลี้ยงที่ค่อนข้างง่าย ลงทุนต่ำ และสะดวกในการเลี้ยงมากที่สุด จึงเป็นวิธีที่นิยมกันมาก และที่สำคัญยังสามารถประยุกต์เลี้ยงกับสัตว์น้ำอื่น ๆ ได้ เช่น แขวนกระชังเลี้ยงร่วมกันในบ่อเลี้ยงปลานิลหรือบ่อเลี้ยงปลานิลชนิดอื่น ๆ ได้ ซึ่งเป็นรูปแบบการเลี้ยงที่สร้างรายได้ระหว่างการเลี้ยงสัตว์น้ำอื่น ๆ ได้อย่างลงตัวค่ะ
แหล่งการเรียนรู้ที่ หก ผักพื้นบ้าน
ค่ะสำหรับพื้นที่เนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับปลูกผักพื้นบ้านค่ะ
สำหรับผักพื้นบ้านของอบตละงูนะคะ เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะให้ประชาชนอบตละงูทุกคนนะคะ สามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตนำไป รับประทานอาหารที่บ้านได้ค่ะ
ผมอยากจะทราบว่าแปลงที่เนี่ยที่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็คือจุดประสงค์ของการปลูกแปลงพวกนี้นะจุดประสงค์ก็คือเพื่ออะไรในทางนี้
อ่า อย่างอย่างแรกเลยก็เป็นนโยบายของท่านผู้บริหาร ที่จะให้มีแปลงเกษตร เพื่อเป็น เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านให้กับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลละงู แล้วก็มีนอกจากตำบลละงูแล้วก็ เอ่อ ผู้ที่สนใจทั่วๆไป ไม่ใช่เฉพาะตำบลละงูอย่างเดียว ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรได้มาเป็นแบบอย่าง ได้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็เอากลับไปปฏิบัติในในพื้นที่ในครอบครัวในบ้านของตัวเองนั่นคือหลักๆครับผม
หลักๆใช่ไหม โอเคผมอยากจะทราบว่าปัจจุบันนี้เราพอจะเช็คหรือว่าตรวจสอบได้อย่างไรว่าปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านเขาสามารถนำหลักปรัชญาตรงเนี้ยไปใช้กับไปใช้ได้อะไรเงี้ยก็คือเราสามารถสังเกตได้จากไหนอะไรการเปลี่ยนแปลงในชุมชน
การเปลี่ยนแปลงตรงนี้อย่างแรกเลย หลังจากที่เรา ทางผู้บริหารมอบนโยบายให้ มีกองส่งเสริมการเกษตรแล้ว แล้วก็มีบุคลากรประจำกอง แล้วก็มาดำเนินงานมาปฏิบัติงานในกอง ก็อย่างที่เห็นคือมีมีจุดสาธิตหลายๆอย่าง ที่มองเห็นได้ชัดเจนคือ นอกจาก เรามีโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุน แต่ละโครงการแล้วนะ ก็มีได้ผลตอบรับก็คือประชากร ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง และก็ตำบลละงู ใน สิบแปด หมู่บ้านเนี้ย ได้ความสนใจได้มาติดต่อ สอบถาม และก็มา ขอรับความรู้อย่างแรกนะ แล้วก็ถัดมาก็คือ มามามาดูเกี่ยวกับการปริมาณของเรา แล้วก็นำไป ทำเองที่บ้าน แล้วก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็มาขอจำพวก พันไม้เมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆ ทางเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนในส่วนตรงนี้
ก็คืออยากจะทราบว่าในพื้นที่ตรงนี้ค่ะแบ่งพื้นที่ออกเป็นกี่ส่วนแล้วก็แต่ละส่วนใช้ทำอะไรบ้างคะ
เออ หลักๆตรงนี้ เหมือนที่พวกเราเห็นพื้นที่ประมาณสัก เกือบเกือบห้าไร่นะ เกือบห้าไร่แล้วเราจะแบ่ง สามสิบสามสิบสามสิบ สิบตามทฤษฎีโดยเป๊ะๆในส่วนที่รับผิดชอบตรงนี้คงจะปฏิบัติตามนั้นไม่ได้ เพราะมันเป็น มันไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวนะ มันเป็นพื้นที่ของทางราชการที่ได้มีการแบ่งมีอาการสำนักงานเราถือว่าอยู่ในส่วนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็กิจกรรม สามสิบ สามสิบ สามสิบที่ว่ามี อะไรนะมี มีแปลง
ค่ะ
แปลงที่
ปลูกผัก
ปลูกผัก
เลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสัตว์
แล้วก็เออเป็นบ่อน้ำแล้วก็
ทำนา บ่อน้ำทำนา
เออเป็นที่อยู่อาศัย
ที่อยู่ที่อยู่อาศัยคงจะเป็นด้วยอาคารสำนักงานเนาะ แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงสัตว์ ในส่วนของอบตคงจะเลี้ยงได้ ปลาเป็นประมงเพราะในพื้นที่สองต้องกับเลี้ยงปลา
อ๋อ
ส่วนเลี้ยงสัตว์ เหมือนสัตว์ปีกหรือว่าสัตว์ สัตว์ใหญ่พวก พวกวัวพวกแพะ อันนั้นกองกำลังคิดอยู่แต่ว่ามันมีปัญหาส่วน ในส่วนตรงที่ เวลาวันปิดวันหยุด ไม่ว่าจะเป็นหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าหยุดนักขัตฤกษ์ คือไม่มีเจ้าหน้าที่เราไม่ได้ ตั้งเวรหรือว่าอะไรไว้ อีกอย่างคือ มีจะพวก สุนัขอะไรพวกนี้เข้ามารบกวนด้วย ก็เลย ตอนนี้ก็เป็นความคิดอยู่กำลังหาหนทางอยู่ว่าจะทำยังไงแก้ปัญหากันยังไง ในส่วนเลี้ยงสัตว์ตรงนั้นก็ก็มีก็ เลี้ยงปลาอย่างเดียว เลี้ยงปลา
มีมีรายได้จากจากการที่ว่าเลี้ยงพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์อะไร
ในส่วนตรงนี้ ส่วนมากแล้วรายได้พวกนี้เราเราจะไม่จำหน่าย เราจะไว้
ให้เป็นศึกษา
เป็นเป็นที่ศึกษาดูงานถ้าเกิดมีผลผลิตออกมา ก็จะเป็นพวกเนี่ยชุมชนใกล้ๆใกล้เคียงละแวกแถวนี้ก็มามาเก็บ
มีโครงการในพระราชดำริอะไรบ้างคะที่นำมาใช้ในในส่วนของตรงนี้อย่างเช่นเหมือนแบบ เอ่อการปรับปรุงหน้าดินหรือว่าการเลี้ยงปลาเพื่อเป็นอาชีพอะค่ะที่มี
เลี้ยงปลา
ส่วน อาชีพ ส่วนมากทุกปี
หมายถึงโครงโครงการโครงการในพระราชดำริ
โครงการในพระดำริทุกปีเราก็มีจัดโครงการเป็นประจำอยู่แล้วนะอย่างเช่น เนี่ยนี่คือผลสืบเนื่องมาจากโครงการพระดำริคืออย่างพวกนี้ทั้งหมดเลย เป็นเหลืองแดงๆแล้วก็ปลูกเมลอนในโรงเรือน แล้วก็เลี้ยงหอยขม คือเราจัดแต่ละปี อยู่ในโครงการทั้งหมดเลย
สรุปการแบ่งพื้นที่ของสวนเกษตร อบต.ละงู ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้มีการแบ่งพื้นที่เป็น สามสิบ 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 และ สิบ ตามเกษตรทฤษฎีใหม่ โดย สามสิบ แรกใช้สำหรับปลูกข้าว ทางอบต.ได้จัดทำแปลงนาสาธิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาใช้สำหรับปลูกผักสวนครัว ทางอบต.ได้จัดทำพื้นที่สำหรับปลูกผักพื้นบ้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็นพื้นที่ที่ใช้ขุดสระ สร้างแหล่งน้ำทางอบต.ได้ขุดบ่อน้ำเพื่อทำกระชังเลี้ยงหอยขม และเลี้ยงปลาร่วมด้วย และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นพื้นที่สำหรับสร้างบ้านและโรงเรือน ทางอบต.ได้ใช้พื้นที่นี้ในการสร้างองค์กร และสร้างโรงเรือนในการปลูกเมลอนและโรงเรือนเลี้ยงไส้เดือน
You're all that I want. Blue butterflies, strawberry skies. Everything's better now that I'm here with you.